สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นั้นแม่น้องไอติมนะคะ ก็ วันนี้เราจะมาทำคลิปที่พี่ FC มี FC คนหนึ่งนะคะ สงสัยนะว่า ทำไมนันถึงเรียกเสี่ยเน็กว่าเสี่ยนะคะ ก็คือแบบ มีพี่ FC คนหนึ่งก็คือมาคอมเมนต์นานแล้วนะคะ ก็คือหลายเดือน ได้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือมาคอมเมนต์ว่าทำไมนันถึงเรียกเสี่ยเน็กว่าเสี่ยก็คือแถวบ้านที่เขามาเม้นอ่ะแถวบ้านที่เขามาเม้นเขาบอกว่า คนที่จะใช้คำแทนคำว่าเสี่ยได้นี่ก็คือต้องมีเงินเป็น10 ล้าน ต้องมีธุรกิจใหญ่ มีแบบ ก็คือคนรวยอ่ะมหาเศรษฐีนะคะ ทุกคนก็คือเขาก็เลยถามว่าทำไมเขาก็เลยสงสัยเลยเนาะว่าร้อน อันนี้เรามาเผาขยะนะคะ ทุกคน อันนี้คือสีผมที่เราย้อมเมื่อวานนะคะ ข้างบนก็ไม่ค่อยติดเนาะ ก็แปลกไหมมันก็อาจจะไม่ชินตาเนาะ อันนี้เป็นสีดำนะคะ ก็ไม่ชินตาอย่างที่เมื่อก่อนนั้นเป็นคนสีผมสีทองนะคะ ทุกคนก็ถ้าคลิปนี้เสียงเบานั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนก็นันมาเผาขยะเนาะแล้วก็คือมาอยู่ที่ทุ่งนาของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ ทุ่งนานะคะ ทุกคน ก็เราก็เลยได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะคะ ก็นันจะมาบอกว่า นันใช้คำ แทนเสี่ยเน็กเนาะนันก็คือ ใช้คำว่าเสี่ยนะคะ เขาก็เลยสงสัยเนาะว่าทำไมนันถึงใช้เรียกเสี่ยเน็กว่าเสี่ยนั่นเองนะคะ ทุกคนเขาก็คงสงสัยเลยเนาะ ก็นางก็จะบอกว่า มันเป็นยังไงก็มันคือความเคยชินของเราเนาะด้วยความที่ว่าเสี่ยเน็กอะคือทำงานวัวควายนี่แหละเนาะคนวัวคนควายหาซื้อวัวควายนะคะ ก็คือทุกคนเขาก็จะเรียกแทนคำเสี่ยเน็กว่าเสี่ยก็คือให้เกียรติกันนะคะ ทุกคนเขาก็จะให้เกียรติเราเขาก็จะเรียกเราว่าเสี่ยโอ้ยเสี่ยนู่นเสี่ยนี่โอ้ยเสี่ยเน็กเสี่ยนก หรือไม่ก็แบบแต่คนที่มีอายุหน่อยเขาก็จะเรียกว่าป๋าป๋านู่นป๋านี่ป๋านั่นนะคะ ก็คือ ยังไงอะก็เขาก็ให้เกียรติเรานะคะ เราก็ให้เกียรติเขาเราเลยเรียกเขาว่าเสี่ยนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องรวยมีเงิน10 ล้านมีธุรกิจใหญ่โตมีทำธุรกิจอสังหาอะไรอย่างนี้ถึงจะเรียกคำว่าเสี่ยได้ก็คือไอ้นั่นก็คือเสี่ยที่เขาเรียกคำว่าเสี่ยจริงๆอะทุกคนก็คือมันมี2ประเภทนะคะ ที่คือ เสี่ยนะที่นี้ก็คือเสี่ยที่เขาเรียกทั่วไปไปนู่นไปนี่เขาก็จะเห็นเราเขาจะเรียกว่า เขาให้เกียรติเราเนาะเขาก็จะเรียกเราว่า เสี่ยนู่นเสี่ยนี่เสี่ยเน็กเสี่ย ไปไหนเสี่ยได้อะไรเสี่ยปลาเสื้ออะไรเสี่ยก็คือสองก็คือเสี่ยก็คือเสี่ยที่เขาเป็นเสี่ยจริงๆอะเสี่ยที่เขารวยจริงๆนะคะ ทุกคน อันนั้นก็คือเสี่ย เสี่ยที่เป็นอาเสี่ยที่เขาเรียกกันทั่วไปนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือนันติดปากแล้วที่เวลานันใช้คำออกสื่อเนาะนันจะไม่เรียกสามีตัวเองว่าพี่เนกหรือไม่ก็ ผัวนะคะ ทุกคนนั้นก็จะแทนคำว่าเสี่ยเนกนะคะ ก็คือเราติดปากไปแล้วนะคะ เหมือนสาวนุ่นอย่างเงี้ยสาวนุ่นเวลาสาวนุ่นถ่ายคลิปเนาะหรือไม่ออกสื่อสาวนุ่นเจโบคนอื่น หรือไม่ก็พี่ๆคนไหนที่ว่ามาเนาะก็จะเรียกเสี่ยเนกว่าเสี่ยนะก็คือมันติดปากไปแล้วนะคะมันติดปากไปแล้วอะทุกคนก็คือเราก็ให้เกียรติเขาเนาะ เขาก็ให้เกียรติเรานะคะ เราก็เลยเรียกเขาว่าเสี่ยเนาะก็คือจบประเด็นตรงนี้ไปนะคะ ทุกคน สอง มีพี่คนหนึ่งมาเม้นบอกว่าเจนันอันนี้เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ตินะคะ ทุกคนเราแค่เอาอยากเอามาพูดในคลิปเฉยๆเนาะว่าเจนันผมสีทองก็สวยอยู่แล้วนะคะ ก็คือนางก็ต้องขอบคุณพี่ FC มากนะคะที่มาคอมเมนต์ว่า ผมสีทองก็สวยอยู่แล้ว แต่ว่านันด้วยความที่ว่านันเนาะ สีผมเก่าเนาะนันไปทำสีมาที่ร้านนะคะ ก็คือหัวนันตอนนั้นนันไปทำอยู่ 1,200เนาะนันไปทำอยู่สีที่ร้านนะคะแล้วคือสีเก่าอ่ะมันเริ่มออกแล้วนะคะ ทุกคนเพราะเนื่องจากนันทำสีมาได้ประมาณเกือบปีแล้วนะคะ หรือไม่ก็คือนานอะนานมากเลยนะทุกคน แบบนานมากถึงนันจะไปทำสีผมถึงนันจะได้เข้าร้านทำผมนะคะก็คือนานมากจริงๆนะคะ ทุกคนก่อนนี้เราก็ไม่ได้เข้าร้านเนาะเราซื้อน้ำยามาย้อมเองนะคะ ให้อันนี้ก็คือ ข้างบนนะคะ มันก็อาจจะไม่ค่อยติดเนาะเพราะว่าน้ำยาหมดนะคะเนื่องจากนันผมยาวนะคะ ทุกคนแล้วนันก็เป็นคนแบบผมหนาด้วยก็คือแบบหนามาก แล้วนันก็ซื้อยามาแค่กล่องเดียวนะคะ มันข้างบนนี้มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยติดเนาะก็ไม่เป็นไรช่างมันเพราะว่าเราย้อมเองเนาะมันอาจจะเป็นไฮไลท์ <laughs> ก็นั่นแหละเนาะเราซื้ออันนี้เราซื้อยา น้ำยามาย้อมเองนะ ทุกคนนั้นก็ให้หลานย้อมให้นะคะ ดูตรงนี้มันก็จะเป็นไฮไลท์ช่างมันอย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ ทุกคนก็นั้นก็ซื้อน้ำยาย้อมมาเป็นสีดำนั้นอยากได้ผมดำบ้างนะคะ ทุกคนเนื่องจากผมสีผมเก่านะมันจะเป็นสีทองเนาะก็คืออันนี้ก็คือดำสนิทเลยนะ นั่นก็เลยอยากได้สีผมดำสาวนุ่นก็ทักนะคะ ว่าไปย้อมผมเหรอ ก็อาจจะดูไม่คือหรือว่าไม่ชินกับสายตาของคนนะเพราะว่าสายตาของคนเราเนาะก็คือเห็นนันสีผมสีทองอยู่แล้วแล้วปกติแล้วนันก็มาย้อมสีดำเขาก็อาจจะไม่ชินนะคะ ไม่ชินกับ สีผมนันเนาะ ก็นั้นว่ามันคือนะทุกคนนั้นว่านันย้อมสีผมสีดำอะ หน้านันมันขาวอะก็คือหน้ามันใสขึ้นอะทุกคนก็หลังจากเมื่อก่อนเนาะสีผมนันมันจะเป็นสีทองนะคะ ก็ สีทองมันก็จะทำให้ในเวลานั้นถ่ายคลิปเนาะมันก็จะทำให้หน้านั้นเหลืองไปด้วย นะคะเนาะก็สีผมดำนั้นว่านั้นรู้สึกว่านันย้อมสีดำแล้วหน้านั้นมันขึ้นอะทุกคนนะรู้สึกว่าหน้ามันขาวนะคะ มันขาวไหมด้วยความที่ว่าผมเราเป็นสีดำใช่ไหม ก็นั่นแหละเนาะ ก็นั้นว่านันจะที่แรกนะว่านันจะไปตัดนะคะ ก็คือไปตัดออกตรงปลายเนาะ แต่ว่า เปลี่ยนใจนะคะไว้ยาวดีกว่า อันนี้ก็คือยาวเกือบเท่าเอวแล้วนะคะก็เลยไว้ยาวดีกว่าเนาะ ก็นั่นแหละนันก็จะมาตอบคำถามตอบ ประเด็นนี้นะคะ ว่าทำไมนันถึงใช้แทนคำเรียกเสี่ยเนกว่าเสี่ยก็คือเอาตรงๆนะนันติดปากไปแล้วนะทุกคนเนื่องจากเสี่ยคนอื่นเขาเห็นเสี่ยเนกเขาก็จะถามนะเนาะ เขาจะถามถ้าเขาจะทักนันใช่ไหมเห็นนันไปสมมติว่าไปเดินตลาดคนเดียวอ้าวเสี่ยเนกไม่ได้มาด้วยเหรอถ้าคนที่รู้จักเขาก็จะทักนันแบบนี้นะคะก็คือคนรอบข้างตัวนั้นคนที่รู้จักนั้นไม่ว่าคนจะที่บ้านนั้นนะคะที่บ้านเกิดนั้นเนาะก็จะเรียกเสี่ยเนกว่าเสี่ยนะคะทุกคนเพื่อนนั้นแม้กระทั่งเพื่อนนั้นเขาก็จะเรียกแฟนนั้นว่าเสี่ยนะคะก็คือ เรียกมาตั้งแต่สมัยนั้นคบกันแรกๆอยู่แล้วอะทุกคนสมัยนั้นคบกันแรกๆใช่ไหม นั่นแหละเขาก็จะเรียกเสี่ยนั้นว่าเสี่ยโอ้ยเขาก็จะเรียกเสี่ยเนกว่าเสี่ยนะคะเขาก็จะเรียกเพื่อนนั้นก็จะให้เกียรติมันก็ให้เกียรติแฟนเราเนาะเขาก็ จะแทนคำแฟนเรียกแฟนเราว่าเสี่ยเนกนะทุกคนเอ้าเสี่ยเนกไม่มาหรออะไรอย่างนี้ก็นั้นก็เลยติดปากนะคะว่า ติดปากด้วยความที่ว่ามันติดปาก เราเรียกเขาว่าเสี่ยไปแล้วอะแล้ววันหนึ่งเราจะเปลี่ยนมาเป็นว่าเราจะมาเปลี่ยนเป็นเรียกว่าเอาในห้อยเนก มันก็ไม่คือใช่ไหมมันแบบ มันขัดปากอะทุกคนนั่นแหละ ถ้าเรียกว่าพี่เนกเนาะปกติถ้าคุยกันเองไม่ออกสื่อนั้นก็จะเรียกพี่นั้นจะเรียกพี่เนกว่าพ่อนะคะก็คือเรียกแทนลูกนะคะเรียกให้ลูกเนาะก็คือเรียกว่าพ่อ พ่อไปไหนพ่อซื้อนู่นซื้อนี่นะคะก็ถ้าสมมติว่าถ่ายออกสื่อแบบนี้เรานั้นก็จะเรียกเขาว่าเสี่ยเนกนะคะทุกคนก็ หายข้องใจแล้วเนาะพี่ๆ FC คนไหนที่มาคอมเมนต์นะคะว่า คำว่าเสี่ยนี้ต้องรวยแบบรวยมากมีเงิน10 ล้านถึงจะเรียกเขาว่าเสี่ยได้นะคะทุกคน นางก็จะมาคลายประเด็นนี้เนาะทุกคนว่านั้นพูดงงไหมนั้นก็ยังงงคือนั้นจะแบบนั้นจะอธิบายยังไงให้ทุกคนเข้าใจอ่ะ มันติดปากไปแล้วนะคะว่าเราเรียกเขาว่าเสี่ยเนาะก็คือแบบ เราก็ให้เกียรติเขานะคะให้เกียรติเขาเนาะเราก็เลยเรียกเขาว่าเสี่ยเนาะ นั่นแหละก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนมาตอบประเด็นนี้เนาะว่าทำไมนั้นถึงเรียกเสี่ยเนกว่าเสี่ยนะคะทุกคนก็ ครับคลิปนี้เราก็มืดแล้วนะทุกคนก็คือมืดแล้วแต่ว่าในกล้องนั้นอ่ะมันสว่างไงในกล้อง iPhone มันสว่างนะคะทุกคนก็ ดูนะคะ มืดแล้วนะคะ ก็มืดแล้ว เราจะขอตัวกลับบ้านไปทำกับข้าวคือเราหุงข้าวตั้งแต่บ่าย 3:30แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย